ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่นิลมังกร The Reality รอบชิงชนะเลิศจากสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน ราย ถูกคัดเลือกอย่างเข้มข้นจนเหลือเพียง สิบสอง สุดยอดธุรกิจนวัตกรรม ตลอด สาม เดือนที่ผ่านมา พวกเขาต้องต่อสู้ด้วยหัวใจอันแข็งแกร่งฝ่าฟันอุปสรรคและแลกมาด้วยคราบน้ำตา วันนี้ก็ถึงเวลาที่จะประกาศให้โลกได้รู้ว่าหนึ่งใน สิบสอง ทีมนี้จะได้เป็นนิลมังกรทีมแรกของประเทศไทยและคว้าเงิน สอง ล้านบาท
กรรมการต้องการให้เราสร้างยอดขายมากกว่า ห้า เท่า
กวางทำได้ทั้งหมด สิบสอง เท่า
แต่เราจะเข้าไปเจาะสองร้อยล้านเลยนะ
คุณมีความสามารถในการ control ตลาดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ร่วมพิสูจน์ด้วยตาพร้อมกันในนิลมังกร The Reality สนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมวิลลี่แมงทอสครับและนี่คือรายการที่จะเฟ้นหาสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมอันดับหนึ่งของประเทศไทยกับรายการนิลมังกร The Reality
นิลมังกร The Reality รอบชิงชนะเลิศเดินทางมาถึงครึ่งทางไปที่เรียบร้อยโดยสัปดาห์ที่แล้วมี หก สุดยอดธุรกิจได้ขึ้นนำเสนอผลงานที่ทำมาตลอด สาม เดือนต่อหน้าคณะกรรมการซึ่งกรรมการแต่ละท่านมีคะแนนคนละ หนึ่งร้อย คะแนนรวม หก ท่านคะแนนเต็มคือ หกร้อย คะแนนเมื่อนำเสนอจบแต่ละทีมมีสิทธิ์ขอดูคะแนนกรรมการได้เพียงหนึ่งท่านตำแหน่งแชมป์นิลมังกรยังคงเปิดกว้างสำหรับทุกทีมนะครับ และก็ถึงเวลาของทีมเคยนี่คะตัวแทนจากภาคใต้จังหวัดพัทลุงยื่นสิทธิ์กลายเป็นแชมป์ต่อหน้ากรรมการแล้ว
มาตัวนี้ดีจานเจียวล้านเอ้ย เป็นกระเทยเขี้ยวเผ็ดไม่เข็ดข้าม จับมาแค่มีสง่ากลาสงคราม จะได้ตามบิตุเรศไปเขตคัน สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุ โอเค ทุกคนมันมีความตื่นเต้นมันคือรอบสุดท้ายถูกปะมันคือด่านสุดท้ายของเราอะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเรามีความกดดันที่จะทำให้มันดีที่สุดแล้วมันมาพร้อมมาว่าต้องทำให้ดี ถ้าพูดถึงคุณสมบัติสามประการของเคยนี้คะที่มีเหมือนกับม้านิลมังกรคือหนึ่งเราคือสินค้านวัตกรรมที่เป็นเอกลักษณ์และมีตัวตนที่ชัดเจนและโดดเด่นเชกเช่นเดียวกับม้านิลมังกรที่ตัวเป็นม้าหางเป็นปลาหัวเป็นนิลมังกรชั้นใดซอสกะปิเคยนิคะของเราก็ได้กลายร่างเป็นสายพันธุ์ใหม่เป็นซอสกะปิที่มีความสามารถหลากหลายใช้ได้หลากหลายเมนูเลยค่ะแล้วก็ยังมีความสง่างามอย่างไทย ความท้าทายของธุรกิจนวัตกรรมคือหนึ่งคือการสร้างแบรนด์และสร้างการยอมรับสองการกระจายสินค้าซึ่งที่ผ่านมาเราได้ทำเรียบร้อยแล้วเราได้สื่อสารไปยังลูกค้าโดยการใช้ Key Influencer ทั้งไทยและต่างประเทศและไม่แค่นั้นนะคะความท้าทายของเคยนี่คะคือได้โจทย์ว่าต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคแต่แบบเดิมนะคะให้มาใช้ของเราเจ็ดสิบคนในหนึ่งร้อยคนซึ่งผลที่ได้เก้าสิบเจ็ดคนซื้อค่ะเราทำอีเวนต์อีกค่ะแปดสิบห้าคนซื้อค่ะและที่สามค่ะเรามีเชฟ executive วันนั้นนะคะมีการ challenge ซื้อของเราห้าในหกค่ะการเติบโตเราโดน challenge ว่าห้าเท่า ขอโทษค่ะกวางทำไม่ได้ กวางทำได้ทั้งหมดสิบสองเท่าคือ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเดือนมกรากวางได้มาสามล้านหกแสนแล้วค่ะซึ่งอันนี้สามล้านหกแสนได้จากต่างประเทศก่อนแล้วเราคาดว่าสิ้นปีนี้เราจะได้ที่หกสิบล้านบาทซึ่งอันนี้หมายถึงว่าเราจะโตถึง ห้าพันเปอร์เซ็นต์ หรือห้าสิบเท่าเลยนะคะกวางตั้งใจและปรนนาตัวเองว่ากวางจะนำนวัตกรรมเนี่ยค่ะ ไปบวกกับทรัพย์ในดินสินในน้ำที่มีอยู่ของประเทศไทยให้เกิดมาเป็นธุรกิจที่มีความเติบโตและยั่งยืนไม่ใช่แค่ธุรกิจที่เป็นกระแสเท่านั้น เราจะร่วมสร้างสรรค์สังคมนวัตกรรมและผลักดันเศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทยไปด้วยกันค่ะ
ที่บอกข้อมูลว่าเอาไปทดสอบหลาย ๆ ที่แล้วผู้คนตัดสินใจซื้อแบบแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอจะรวบรวมเหตุผลมาไหมครับว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจซื้อ
ข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของรสชาติค่ะ แน่นอนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารแล้วน่าจะเป็นสิ่งแรกที่เราต้องทำได้ดีนะคะ ส่วนที่สองคือความสะดวกในการปรุงอาหารค่ะค่ะ อันนี้เป็น key trigger ที่สำคัญ แล้วก็ trigger ที่สำคัญ trigger ที่สามก็คือความหลากหลายความเป็น multi purpose ที่นอกจากเป็นได้มากกว่าแค่กะปิ
ถามนิดเดียวว่าองค์ประกอบสำคัญในตัวสินค้าเนี่ยวัตถุดิบที่ใช้หลักเนี่ย
ค่ะ
คือเคยไหม
ตัวเคยค่ะ
ประเด็นผมแค่สงสัยว่ามันจะพอไหมเกิดขายดีขนาดนั้นเนี่ย supply หลักมาจากไหน
ถ้าสมมติเกิดไม่พอในประเทศไทย หนูนำเข้าจากต่างประเทศก็ได้ค่ะแล้วหนูเอามาแปรรูปแล้วกลับไปขายที่ประเทศนั้นก็ได้ค่ะ
ถ้าวันนี้ มีคนซื้อเคยนิคาเยอะมากและมีคู่แข่งทำเลียนแบบออกมาอีกเป็นสิบแบรนด์เลยในราคาถูกกว่า
ค่ะ
ได้คิดกลยุทธ์ในการป้องกันไว้บ้างไหมคะ
คิดค่ะอาจารย์ค่ะและจริงๆแล้วเนี่ยในการลอกเลียนแบบอะสุดท้ายคำตอบมันอยู่ที่เรซิปี้ค่ะความเป็นเราอัตลักษณ์ของความเป็นเรารสชาติที่ใครลอกเราไม่ได้ค่ะ
กรรมการท่านอื่นมีใครอยากจะถามอะไรไหมฮะ ถ้าไม่มีเนี่ยผมให้ลงคะแนนเลยนะ คณะกรรมการทุกท่านครับเข้าใจหมดแล้วก็ลงคะแนน
เราเตรียมคำตอบมาเยอะมากอะเตรียมมาเยอะมากเอ้า ถามถามอีกก็ได้ค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้มันก็เลยเป็นบอกว่าเฮ้ยตกลง อ๋อเขาเข้าใจใช่ปะหรือเขาไม่สนใจ
เอาละครับคุณกวางครับผมให้โอกาสคุณเลือก คณะกรรมการหนึ่งท่าน คนนั้นจะเปิดคะแนนให้ดูว่าเขาให้คุณเท่าไหร่คุณอยากดูคะแนนของใคร
ท่านดรวีรพงศ์ค่ะ
อาจารย์วีรพงศ์ให้คะแนนคุณกวางเท่าไหร่ครับ แปดสิบคะแนน อ่าอาจารย์ครับ
ของคนอื่นได้ไหมคะ
อาจารย์ครับ
ของคนอื่นได้ไหมคะ
ไม่ได้แล้วเขาให้
ไม่ได้เราให้เดียว
ได้แล้ว
เดียว
ไง เออ <laughs> อาจารย์วีรพงศ์ทำไมถึงให้แปดสิบคะแนนครับ
จริงๆผมไม่ค่อย question เรื่องตลาดจะไปได้ แต่สำคัญที่สุดคือเรื่องของตัววัตถุดิบ เท่าที่ทราบก่อนหน้านั้นจริงๆเคยเนี่ยแทบจะหาได้ยาก จริงๆแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละน่าจะเป็นคนที่มีตัววัตถุดิบอยู่มากกว่าพอสมควร เราต้องดูเรื่องของความยั่งยืนของทรัพยากร
ค่ะ
ก็อยากจะฝากไว้ว่าดูเรื่องของการอนุรักษ์ใช้ประโยชน์ให้มันยั่งยืนควบคู่ไปด้วย ก็จะทำให้โอกาสได้ดีขึ้นกว่านี้ครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งทีมจากภาคใต้คว้าคะแนนไปแล้วถึง แปดสิบ คะแนน เราไปต่อกับทีมตัวแทนจากภาคใต้อีกหนึ่งทีม จากจังหวัดปัตตานี ทีมสายเหนือบายพินซู
ครับ สวัสดีครับชลิฟนะครับ จากพินซุกสโตร์ระบบบริหารจัดการวัตถุดิบครบวงจรนะครับ เรารองรับมาตรฐานฮาลาลซึ่งเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทย และประชากรคนศาสนาอิสลาม ประเทศไทยมีอยู่ประมาณ เจ็ด ล้านคน และปีนี้ครับจะเป็นปีที่เรา challenge ว่าเราจะเติบโต หนึ่งร้อย ล้าน แต่โจทย์ของเราดันเป็นไปต่างประเทศ เราก็เลยเลือกว่าเราจะไปประเทศมาเลเซียก่อน ทำไมถึงต้องเป็นประเทศมาเลเซีย เราก็เลือกที่จะไปร้านอาหารก่อน การไปร้านอาหารเหล่านี้แหละ มันเลยกลายเป็นว่าขนาดของตลาดอะครับ ร้านอาหารไทยที่เปิดในมาเลเซียทั่วประเทศอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าร้าน แล้วบอกให้เลยครับว่าประเทศไทยคือประเทศที่ส่งออกสินค้าติดอันดับ ห้า ของมาเลเซียครับชลิปก็ไปคุยกับกับกระทรวงการต่างประเทศ ประเด็นเลยก็คือในแต่ละประเทศไม่ว่าจะเป็นมาเลอินโดหรือประเทศไทย มีการร่วมมือเพื่อที่จะทำ ไอ เอ็ม ที จี ที Mall หรือเป็นระบบแพลตฟอร์มสำหรับสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ ชลิปเองก็ได้ถูกคัดเลือกเป็นแพลตฟอร์มฮาลาลที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการที่จะผลักดันสินค้าฮาลาลให้ไปสู้กับประเทศมาเลและอินโดได้ สิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่ชลิปเอามาให้ทุกท่านได้เห็นครับว่าชลิปสตาร์ทอัพเล็กๆอยู่ใน สาม จังหวัดชายแดนใต้ แต่ชลิปสามารถพาบริษัทให้ไปร้อยล้าน และเป้าหมายชลิปก็คือเป็น ไอ พี โอ เจ้าแรกของ สาม จังหวัดชายแดนใต้ครับ ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้สมมุติผมเป็นร้านอาหารอยู่ในมาเลเซีย ทำไมผมถึงต้องเลือกซื้อวัตถุดิบจากพินซูก
ก็ลักษณะของราคาชลิปเชื่อว่าชลิปสู้ได้ อย่าลืมว่าชลิปมีตั้งเจ็ดสาขาอยู่ในประเทศ volume เราก็ไม่ใช่น้อย ร้อยล้านนั่นแค่ในประเทศไทยนะครับ หากไปมาเลเซีย สองร้อย ล้านพันล้านชลิปว่ามันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยากเลย
เวลาที่เราส่งอาหารสดเข้าไปในมาเลเซียเนี่ยเขามี regulation อะไรไหมครับ
มันจะมีสินค้าบางตัวที่เขาอ่ะปลอด เช่นสินค้าที่เป็นมาจากซีฟู้ด แต่ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ไอ้นี่มี ซึ่งเรายังไม่ได้ส่งเนื้อสัตว์ไปแปลว่า
เอ้าแต่เราสายเนื้อ
เราสายเนื้อครับแต่ว่าในร้านมีสินค้าแซลมอนมีเฟรนช์ฟรายมีหลายๆอย่างที่ที่กลุ่มร้านอาหารเขาใช้กันอยู่แล้วครับที่เราจะเล่นกลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกอ่ะจะเป็นพวกเครื่องปรุงรสก่อน
ตอนแรกเนื้อเมื่อกี้มีซีฟู้ดตอนนี้มีเครื่องปรุงรส
ชลิปครับชลิปเราเราบอกว่าเราส่งเนื้อออกไปไม่ได้แล้วตอนนี้เราจะบุกด้วยแซลมอนละแต่ประเทศไทยเราไม่ได้ขายแซลมอนนะ
มันมันในที่ในที่นี้คือยกตัวอย่างครับแต่ว่าลักษณะของการส่งอ่ะก็คือกุ้งแม่น้ำครับ
แต่เราจะเข้าไปเจาะสองร้อยล้านเลยนะที่มาเลอ่ะ เราจะเอากุ้งแม่น้ำมาอย่างเดียวเหรอ
เรารู้สึกว่าทุกคำถามอ่ะเราอยากจะตอบให้ชัดเจนแล้วก็อยากจะให้เป็นสิ่งที่กรรมการอยากจะรู้มากที่สุดแต่ก็บางคำตอบที่เราให้ไปมันอาจจะไม่มีข้อมูลที่มาเป็นตัวสนับสนุน
ชาลิฟเคยพูดมาตลอดเลยตั้งแต่รอบแรกว่าจุดเด่นของชาลิฟคือ Data
ครับ
ชาลิฟเป็นคนเอา Data มาใช้ในการทำธุรกิจ
ครับ
แต่วันนี้ที่ชาลิฟตอบกรรมการทุกท่านไม่เคยเห็น Data Support เลยค่ะ
ก็ในมุมของตลาดมาเลเซียในส่วนตัวเลยชลิปพูดตรงๆเลยครับว่าชลิปไม่อยากไปครับชลิปมองว่าชลิปอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศไทยก่อนแล้วยอดร้อยล้านนั่นแหละคือจุดที่ชลิปกำลังจะไปครับ
นั่นแหละชาลิฟคือคำตอบที่ชาลิฟควรจะตอบตรงๆ
สิ่งที่กรรมการถามกรรมการอยากจะได้ Data มากกว่านั้นเราก็เริ่มเริ่มรู้สึกหวั่นๆแล้วหรือว่าเราที่เราทำนะทุกวันนี้มันไม่ work
ผมให้โอกาสคุณนะฮะในการเลือกคณะกรรมการท่านใดท่านหนึ่ง
ชลิปอยากดูพี่เติ้ลครับ
ชาลิฟต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยชาลิฟเนี่ยให้ข้อมูลกรรมการน้อยมากพี่เข้าใจนะว่าสตาร์ทอัพเราเป็นรายเล็กๆแต่เราต้องโตอย่างมั่นใจและโตอย่างมั่นคงข้อมูลหลักฐานความเชื่อมั่นของทุกคนเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
ขอบคุณครับ
โอ้โหแต่ละคะแนนที่กระชากจากคณะกรรมการเรียกได้ว่าเลือดตาแทบกระเด็นเลยล่ะครับ ช่วงหน้าดุเดือดต่อเนื่องแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาด